จริงๆไอราแปลว่าผู้ดูแลโลกค่ะ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวค่ะ ก็จะต้องอ่อนโยนต่อผิวลูกค้าแล้วก็ผิวโลกค่ะ ความรักตัวเองใส่ใจคัดสรรสิ่งต่างๆ ผนวกกับการรักสิ่งแวดล้อมก็เลยมาเป็นแบรนด์ไอราค่ะ สวัสดีค่ะ ธนิดาดลธัญพรภัคภพค่ะ Founder แบรนด์ไอราค่ะ จริงๆไอราแปลว่าผู้ดูแลโลกค่ะ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวค่ะ ก็จะต้องอ่อนโยนต่อผิวลูกค้าแล้วก็ผิวโลกค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยค่ะก็เกิดจากที่ว่าเมย์ค่ะเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเอง รักตัวเอง แบบพยายามจะคัดสรรเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราอะค่ะ ผนวกกับเป็นคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แล้วก็รักสิ่งแวดล้อมมาเนิ่นนานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ ถ้าให้ยกตัวอย่างก็คือว่าตอนเรียนมหาวิทยาลัยตึกคณะจะมี ห้า ชั้นค่ะ เราจะเดินขึ้นเราจะไม่ใช้ลิฟต์ทั้งที่มีลิฟต์เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากประหยัดพลังงานหรือบางอย่างให้กับโลกใบนี้ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเดินอยู่ค่ะ สมมุติว่าไปโรงพยาบาลแบบ สี่ ชั้นอ๋อเดินได้ก็เดินก็ถือว่าได้ลดแคลอรี่ต่างๆไปด้วยค่ะ ดังนั้นเวลาตอนที่มาทำไอราค่ะ เราผนวกสองสิ่งนี้ด้วยกันก็คือความรักตัวเองใส่ใจคัดสรรสิ่งต่างๆ ผนวกกับการรักสิ่งแวดล้อมก็เลยมาเป็นแบรนด์ไอราค่ะ ถ้าพูดย้อนกลับไปตอนต้นเลยค่ะ ต้องบอกว่าเราอะค่ะมีแต่ซีรีส์ลิปทั้งนั้นเลย เพราะว่าเราเติบโตมาจากผลิตภัณฑ์บำรุงริมฝีปากค่ะ ก็จะมีลิปมันลิปสติกลิปต่างๆเลยค่ะ แต่ตอนช่วงหลังเนี่ยค่ะ เราได้ยินเสียงเรียกร้องจากลูกค้าเยอะมากว่าเขาแพ้ง่ายมาก เขาใช้อะไรไม่ได้เลย แบบไม่มีความสุขกับการแต่งหน้าใช้ลิปมาเนิ่นนานหลายปีค่ะ จนมาเจอไอรา เขาก็เลยเกิดเป็นความเชื่อใจว่าไม่อยากเปลี่ยนแล้ว คือถ้าเราทำอะไรออกมามันจะต้องดีต้องอ่อนโยนมากแน่นอน เขาก็เลยถามว่ามีสินค้าตัวอื่นๆไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยพอเราต้านทานเสียงเรียกร้องไม่ไหวในช่วงหลังนะปัจจุบันค่ะ เราก็เลยมีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นแป้งพัฟที่ไม่มีเท้าค่ำค่ะ ก็จะไม่อุดตันไม่ก่อให้เกิดสิวอะค่ะ แล้วก็หายใจเข้าไปแล้วก็ไม่อันตรายต่อปอดด้วย แล้วก็ยังเนียนเบาอย่างวันนี้เมย์ก็ทามาค่ะ ก็จะดูเบาๆไม่ได้ดูหนาอะไร หรือว่ามีแชมพูที่ช่วยให้ผมหนาขึ้นลดผมร่วงตัวนี้แบบฮิตมากแม้จะเพิ่งเปิดตัวมาแค่เดือนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะจริงๆเรายังไม่ได้ออกตลาดต่างประเทศสักเท่าไหร่ค่ะ แต่จะเป็นลูกค้าเก่ามากกว่า เช่น เป็นชาวต่างชาติที่มาทำงานที่เมืองไทยเป็น expat มาทำงานเลยค่ะ แล้วก็ใช้แล้วถูกใจพอเขากลับไป เขาก็จะสั่งผ่านทางหน้าเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็ชิปไปต่างประเทศ ส่วนใหญ่จะเป็นออสเตรเลีย แล้วก็เป็นอังกฤษ ก็คือเมย์ว่าน่าจะเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็ชอบสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสั่งไป เมย์ว่ามีบ้างบางกลุ่มแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากจริงๆเป้าหมายของเราค่ะ ก็อยากจะต้องส่งออกแหละ เราอยากจะเป็นแบรนด์ที่มันก้าวไปมากกว่าแบรนด์ไทยอะค่ะ ก็เป็น plan ระยะยาวดีกว่าที่เราคิดว่าอืมเราอยากจะมีมีชื่อในประเทศนี้นี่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 นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราก็เริ่มมีฐานลูกค้าจากต่างประเทศบ้างแล้ว เหลือที่ว่าต้องต่อยอดแล้วก็ทุ่มเทกับมันให้แบบชัดเจนกว่านี้ค่ะ ของเรามีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยค่ะ อย่างออนไลน์แล้วก็มีในทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Shopee Lazada เว็บไซต์หรือว่า TikTok Shop ค่ะ ก็สามารถหาซื้อกันได้หมดเลย ถ้าแบบอยากใช้สินค้าที่แบบอ่อนโยนต่อผิวคุณแล้วก็ผิวโลกนะคะ ส่วนในออฟไลน์เราก็มีใน Modern Trade ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Top Supermarket Eve and Boy Beautrium Drug Care ค่ะ แต่ก็อาจจะไม่ได้มีครบทุก เอส เค ยู ค่ะ อาจจะมีพวกลิปก็อาจจะไปลองใช้ลองเนื้อได้ลองสีได้ว่าชอบไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ช่องทางของเราก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าที่เราเชี่ยวชาญเลยเมย์คิดว่าเราน่าจะเชี่ยวชาญออนไลน์เป็นหลักค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์เพื่อผิวแพ้ง่ายนะคะ ที่อ่อนโยนต่อทั้งผิวคุณแล้วก็ผิวโลกนะคะ ก็อยากจะฝากไอราไว้ในดวงใจด้วยค่ะ เพราะว่าแบรนด์เราค่ะเกิดมาจากผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายอย่างแท้จริงนะคะ ใครที่เคยใช้อะไรแล้วก็ยังแพ้มาตลอดนะคะ ลองลองของเราดูค่ะ เพราะว่า เราไม่ใส่สารเคมีที่เป็นอันตรายเลย แล้วก็ทำทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติจริงๆ เพราะว่าเราเชื่อว่าธรรมชาติอะค่ะดีที่สุดค่ะ